สวัสดีครับเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะมา โชว์รีวิวในการ ใช้ Wi-Fi Passkey นะครับ ซึ่งก็ Wi-Fi Passkey นี้ก็เป็น Wi-Fi ที่ผมว่า น่าใช้ สูสีนะครับกับ Wi-Fi อีกตัวหนึ่งก็คือ Smart Wi-Fi Just One Click นะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นที่ฮิตของเพื่อนๆนะครับ เพราะ คลิกครั้งเดียวเล่นได้เลยนะครับ แต่ถ้ามีปัญหาบ้างก็ท่านก็ลองดูคลิปที่อาจจะต้องใช้เมนวลก็คือใช้มือช่วยนะครับ แล้วก็ Wi-Fi Passkey นี่ก็สามารถโหลดได้จาก Play Store นะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เปิดเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในสถานการณ์จริงที่ ต่อเนื่องจาก ครั้งที่ผมมารีวิวใน การแก้ปัญหาของ Smart Wi-Fi Just One Click นะครับ ในสถานที่เดียวกันแต่ต่างเวลากันนะครับ ในเมื่อเราโหลดจาก Play Store เสร็จนะครับ เราก็เปิดเลยนะครับ คิดว่าวันนี้ก็คงจะเจอ Wi-Fi หลายตัวนะครับตอนนี้เห็นว่าผมเปิด แอปนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมต้องปิดก่อนนะครับ เพื่อ หลังจากที่ได้เช็คเรียบร้อยเนี่ยผมต้องปิดก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเข้าก่อนนะครับ เข้าแอปให้เรียบร้อยก่อนก็ได้ฮะไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ผม ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เปิดตอนนี้เปิดนะครับ ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ สำหรับคุณสมบัติของแอปตัวนี้ก็คือว่า หลังจากที่เราเปิด เราจะทราบเลยนะครับว่า Wi-Fi ตัวไหนที่ฟรีนะครับ ก็จะบอกมาเลยนะครับ แต่ถ้าเราเข้าไปเสร็จเรียบร้อย บางครั้งอย่างฟรีแต่ต้องมี รหัสก็คือเอาง่ายๆว่า เขาจะส่งรหัสป้อนมาให้เราหลังจากที่เราสมัคร เช่นของ True หรือว่า ของ GOT Wi-Fi เป็นต้นนะครับ นอกจากว่า ไม่มีรหัสนั้นก็คือฟรีจริงๆ เราถึงจะเข้าได้ แต่ถ้าฟรีแล้วมีรหัส เขาจะมีเครื่องหมายคำถามอยู่ข้างแถบบนสุดนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ลงชื่อเข้าใช้เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ ก็จะมีแถบบนสุดนะครับ อันนี้ ลองสังเกตดูนะครับ ข้างบนนี้นะครับ แถบบนนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ผมลองเข้าดูตัวนี้นะครับ ที่เขาบอกว่าเป็น ฟรี TOT ก็ได้ครับ เขาบอกความแรงให้เรียบร้อยนะครับ 60% นะครับ อันนี้ลองต่อเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวนะครับผมจะดูว่า น่าจะต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองปิดใหม่อีกนิดนึงนะครับเพื่อความแน่ใจนะครับเราปิดก่อนนะครับ ปิดก่อนนะครับอันนี้ผมปิดก่อนนะครับ ผมปิดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมก็เปิดใหม่นิดนึง เดี๋ยวผมเปิดดูนะครับ ตอนนี้เปิดใหม่แล้วนะครับ ก็ขึ้นก็ค่อนข้างจะ พอสมควรครับเยอะพอสมควรครับ เครื่องจะหน่วงนิดนึงนะครับ ข้างล่างก็จะมีแบบเป็นฮอตสปอตนะครับแต่ผมจะใช้ ตัวที่เป็นปกติธรรมดาเอาเหมือนว่ามันยังไม่ได้เปิดเอาเปิดใหม่ก็ได้ครับ เดี๋ยวนะครับรู้สึกว่าจะสับสนผมจิ้มไปนี่ก็ กำลังปิดใช้งานอีก ปิดใหม่อีกสักหน่อยนึงครับ แม้การรีวิวสดต้องขออภัยสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ด้วยนะครับผมเปิดข้างล่างนี้แน่นอนกว่านะครับ บางทีเราปิดกลายเป็นเปิดบางทีเราเปิดกลายเป็นปิดคือ เครื่องเข้าหน่วงนะครับ มันไม่ เร็วเท่าไหร่นะครับเครื่องของผมนะครับ ตอนนี้ได้ทำการเปิด 100% แล้วครับ Wi-Fi ที่เขาต่อให้ก็คือ Free TOT Wi-Fi นะครับ 60% นะครับ ตัวนี้ต่อให้เสร็จแต่ตัวอื่นนี่ผมไม่เห็นมีฟรีนะครับแต่ถ้ามีฟรีหลายตัวเนี่ยอย่างตัวที่2นี่ตั้ง 93% แต่ว่าคงจะมีรหัสเหมือนที่ผมบอกนะครับอันนี้ผมก็ให้ท่านเลือกดูกันแล้วกันนะครับ แต่ผมเลือกตัวที่เขาต่อให้นี่ครับคือฟรีจริงๆนี่ก็ ไม่น่าจะมีรหัสนะครับเดี๋ยวผมจะ เข้าไปดูที่ YouTube นะครับ เห็นไหมฮะคุณสมบัติของแอปตัวนี้ก็คือว่า เราต่อไปเสร็จ เขาจะบอกเปอร์เซ็นต์ความแรงของคลื่น นะครับแล้วก็ ให้เรา คลิกไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อต่อคลื่นที่เราจะเลือกนะครับถ้าไปเจอเลือกที่มี Wi-Fi ฟรีที่มีรหัสการสมัคร ถ้าเรายังไม่มี นะครับ เราก็ต้องไปหา คลื่น Wi-Fi ฟรีตัวใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับ ที่จะเป็น จริงๆแล้วก็จะเป็นเอาง่ายๆว่าถ้าใครชอบแบบไหนก็ ใช้ Wi-Fi ตัวนั้นนะครับใช้แอปที่จะเล่น Wi-Fi ตัวนั้นได้นะครับ เห็นไหมฮะขึ้นหมดแล้วครับ มาดูที่เป็น ภาพเคลื่อนไหวนิดนึงนะครับ ตัวอย่างหนังนะครับผมใช้ตัวอย่างหนังดีกว่านะครับ ความแรงนี่ เดี๋ยวผมเช็คความแรงให้นิดหนึ่งก็ได้นะครับไม่เป็นไรครับเราดูตรงนี้ก็น่าจะทราบนะครับแต่จริงๆผมมีตัว tester ที่เป็นแอปในเครื่องนะครับสามารถเช็คความแรงของ Wi-Fi คลื่น Wi-Fi ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับเล่นตัวนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะตอนนี้ก็ใช้ ครับก็ขออนุญาตข้ามโฆษณาไปนิดหนึ่งนะครับเพราะจะได้ย่นเวลานะครับ
We at it again. Sending love from Iceland. Let's go.
ถ้าเจอภาพ ลักษณะกระตุกนะครับให้เพื่อนๆกด ตรงที่หน้าจอนิดนึงนะครับ แล้วก็ กดตรง3จุดขวาบนนะครับมุมขวาบนนะครับ แล้วให้ตั้งค่านะครับ เห็นไหมฮะเดี๋ยวผมจะตั้งค่าก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งค่าให้แมทกับเครื่องนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขึ้นมาแล้วครับ บางทีคุณภาพ ในการรับหน้าจอนี้เราใช้อัตโนมัติไปเลยนะครับขออภัยครับ เช้าๆก็รู้สึกว่าการทำงาน ยังไม่คล่องตัวนะครับก็พูดผิดพูดถูกบ้างก็ต้องขออภัยตอนนี้ผมได้ ปรับหน้าจอไว้ที่อัตโนมัติแล้วครับ การปรับอัตโนมัติ ความละเอียดอาจจะลดลงแต่ว่า ในการลื่นไหลนั้นจะดีขึ้นนะครับแต่ผมก็ไม่ทราบว่าคลื่นแรงเท่าไหร่นะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยว ผมจะปรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเมื่อกี้ไปไม่แน่ใจนะครับอัตโนมัติเสร็จหรือยังนะครับ ตอนนี้ผมจิ้มนิ้วค้างไว้นะครับ เดี๋ยวรอดูกันอีกนิดหนึ่งนะครับ
У меня плохие новости, Доминик. Брайана О'Коннора убили. Декард Шоу. Он сбежал из тюрьмы. Это
ตอนนี้ผมเช็คดูนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คดูความแรงของคลื่นก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าคลื่นตัวนี้น่าจะไม่เสถียรนะครับผมจะใช้แอปตัวนี้นะครับ เช็คความแรงของคลื่นนะครับ ที่ผมโหลดเข้ามานะครับ meter.net นี่นะครับ เราก็เปิดขึ้นมานะครับ meter.net นะครับ ซึ่งผมก็ได้รีวิวไว้แล้วนะครับ ก็ถ้าความแรงใช้พอใช้ได้ครับเขาจะขึ้นแบบ S เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะ ผมใช้มาตรฐานของรัสเซียมอสโกนี่นะครับ จะใช้รัสเซียมอสโกตลอดนะครับ แล้วก็จะกดที่ Start Test เลยนะครับ เรามาดูความแรงในการดาวน์โหลดอัปโหลดนะครับ และความเร็วของตัวแรกนะครับ MS นี่นะครับ สังเกตดูนะครับ 0.70 เข็มตีขึ้นก็ถือว่าใช้ได้ครับ 311 นี่ใช้ได้ ถือว่าขึ้นพอใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับ ขอเทสอีกทีหนึ่งนะครับ ทดสอบความแรงของเน็ตนะครับอันแรกก็ครับ 327 ms นะครับ การดาวน์โหลด 1 MB นะครับ แล้วก็การอัปโหลด 0.60 ใช้ได้ครับ อย่างนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะเข้าไปที่ YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทดสอบอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าคลื่นนี้เมื่อกี้นี้ที่เราทดสอบนั้นไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ ก็ไปที่เดิมเลยนะครับ ตัวอย่าง Fast 8 นี่แหละครับ ตัวอย่างหนังนะครับ แล้วผมก็หลังจากที่เราตั้งค่าให้เป็นอัตโนมัตินะครับ หน้าจอจะได้ไม่กระตุก แต่ว่ายังไม่ลื่นไหลนะครับ ผมเช็คดูคลื่น Wi-Fi ฟรีของ TOT เสร็จผมก็จะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Они догнали его.
Какой план, Доминик? Не сумели спасти, так отомстим за него. Прямо как мстители. Но я же сказал, что...
ครับเห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เราเช็คเราปรับค่า ความสามารถในการ จัดการ ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือหมายความว่าถ้าเราจัดการดีนะครับ เราก็จะ ได้ภาพ ที่ไม่กระตุก นะครับ และเราจะรู้จุดปัญหานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องลองผิดลองถูกบ้างนะครับ ถ้าท่านที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องแบบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรละครับ เราจะติดตามกันต่อไปใช่ไหมฮะ แล้วผมก็จะ take care ท่าน สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอให้ท่านมีความสุข ทุกวี่ทุกวันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ